สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
น้องแกค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ
เบบี้เกนนั่งในคาร์ซีทนะคะ
โอเควันนี้นะคะ เป็นวันหยุดสบายๆค่ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจจะไป
สบายตรงไหนคะป้ามาม้าเหงื่อแตกพักๆเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดสบายๆนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ ในครอบครัวนะคะ ออกไปปิกนิกกันนะคะ ปิกนิกที่ไหนคะเกสหา
บางกระเจ้าค่ะ
บางกระเจ้านะ ที่นี้เป็นที่โปรดของครอบครัวเราเลยเนาะนะคะ เพราะว่าน้องหมาเข้าได้วันนี้มีสมาชิกด้วยค่ะ นี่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 
ดอลลาร์
ก็คือเจ้า ยูโร
เจอกับดอลลาร์
กับดอลล่าร์นะคะ ก็คือไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ คนคนห้าหมาสอง
อุ้ยอย่างนึงป๊าป๊า
โอ้ my god
โอ้ลืมของสำคัญเลยนะ ย้อนกลับบ้านเนี่ยดีนะยังคิดได้อ่ะ ไม่งั้นเราปิกนิกจบเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคดีนะ ยังไม่ไปไกลอันนี้ ย้อนกลับมาที่บ้านไงเอาเรียบร้อย ได้เสือละอ่ะเดี๋ยวเราจะว้าไปที่บางกระเจ้าเลยนะ ดูซิว่าเจ้าหมาน้อยพวกนี้แล้วก็พวกหมาเด็กพวกนี้นะ
หมาผู้ใหญ่ด้วย
จะตื่นใจ หมาผู้ใหญ่นะฮะ
ขอกลับบ้านเลยได้ไหมเหนื่อย
อ่ะแกก่อนอื่นนะคะ ก็เรามีคลิปที่เตรียมเตรียมพวกอุปกรณ์พวกอาหารนะคะ
ใช่
ก็ไปติดตามได้ที่คลิปของ
ช่องมาดามแอนค่ะ
มาดามแอนนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่นู่นนะคะ ตอนนี้นะคะถึงไหนแล้วคะตอนนี้
สวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะที่บางกระเจ้า
อ่าที่บางกระเจ้านะคะอ่ะตอนนี้สมาชิกของเราครบไหมนับดูสิ <laughs> ครบไหม
คนห้าหมาสอง
คนห้าหมาสองครบนะอ่านี่สมบงสมบัตินะฮะนี่นี่นี่เตรียมมงเตรียมหมอนมาป้ากะว่าจะค้างที่นี่เหรอมามาฮะ <laughs> อ่ะดีนะมีรถเข็นรถรถรถเข็นของเบบี้เกนเนี่ยฮะมีประโยชน์ก็ตรงเนี้ยนะคือช่วงเนี้ยเขายังให้สัตว์เลี้ยงเข้าอยู่ นะแต่ว่าตรงเนี้ยก่อนที่จะเป็นสะพานเนี่ยเขาบอกให้อุ้มนิดหนึ่ง เนาะ
ทำไมอะคะ
ก็มันมีสัตว์พวกหมาอะไรพวกนี้เยอะมั้ง
จรจัด
เขากลัวแบบมีปัญหากัน
แล้วก็สวนเนี่ยคือเขาไม่มีรั้ว
อ่าอ่า
เขาเป็นสวนเปิด เพราะฉะนั้นหมาจรจัดอะไรเงี้ยมันเข้ามันออก
อ่าเข้าเยอะเข้าเยอะอ่าตอนนี้นะฮะโอ้โหตอนนี้กำลังเดินผ่าน
ดงบอ
ดงตัก ดงแมกปอนะฮะเดี๋ยวไปหาทำเลสวยๆริมน้ำหน่อยดีกว่าไหมยูโรค่ะ โอ้ยูโรชอบวิ่งหญ้านะทริปก่อนนี่เราเคยมาที่นี่เป็นไงวิ่งเป็นกระต่ายเลย ฮะ อ่าหมาพวกนี้ชอบทุ่งหญ้ามากฮะ เกสพาวิ่งเลยลูก ฉี่ก่อนเหรอคะ ฉี่ก่อนเลย <laughs> ดอลล่าร์ปล่อยกลิ่นกันเลยค่ะ เอาตรงไหนดีครับหมาม้าค่ะ เอาตรงไหนดี เอาบริเวณไหนดี
มันแฉะแฉะมา
ฉัน ไม่แฉะแล้ว
อย่าแฉะฉันใส่รองเท้าแตะฉันรู้เนี่ย
อ๋อเหรอ
เปียกอยู่
งั้นก็ไม่เอาตรงย่างไงเอาตรงนู้นนะ อ่าตอนนี้เราตั้งอาณานิคมสำเร็จแล้วนะฮะ <laughs> อุ้ยหมาม้ากินก่อนเลยเหรอฮะ
มาไม่ได้กินข้าวกลางวัน
ฮะ อ๋อหมาม้าหิวฮะวันนี้เอาอะไรพกอะไรมากินบ้าง
มีแซนด์วิชแฮมชีสมีคุกกี้
อ่ามีปลาหมึก
เติมพลังก่อน
แล้วก็มี
อ่า
องุ่นมีปลาหมึก
อ๋อก็มีพกน้ำมาดื่มนะคะเบบี้เกนเคยมาปิกนิกหรือยังเบบี้อ่ะ ฮะ
คอยปิกนิกตามโรงแรม
อ่านี่นะฮะตอนนี้ทุ่งหญ้าของเรานะฮะ
หนูเติมเติมพลังก่อน
หมา หาเติมพลังก่อนเหรอฮะ ตอนนี้ดอลลาร์ยูโรถูกถูกมัด สายไว้ตรงนี้เหรอ <laughs> อ่ะทุกคนจะมากินข้าวเหรอฮะ
กินก่อนนะ
อ่ากินก่อนก่อนจะลุยอะฮะเติมพลังก่อน ทำไมเบบี้วันนี้นิ่งๆครับเบบี้อะเบบี้กินป่ะ
วิ่งของป้ามามา
ฮะ งง <laughs> เออ จริงๆช่วงนี้นะฮะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะใครแบบไม่มีโปรแกรมไหนก็มาตากลมกันเนาะ
ใช่ค่ะมารับอากาศดีๆที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานครเลยนะแต่จริงๆคือมันเหมือนอยู่
อืม อืมนะฮะอยู่ใกล้มาก
พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการปะปะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันอยู่โค้งน้ำอ่ะพระรามสามจริงตรงตรงข้ามบ้านของเราเลยนะฮะ
ใช่จริงๆอยู่ตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ว่ามันมาไกลเหมือนกันเพราะต้องวนวนนะวนฮะเบบี้เกนบอกอยากกินคุกกี้มามา
ก่อน
<laughs> ยูโรไปเที่ยวกันมาไป ไปเที่ยวกันดอลลาร์กับยูโร อ่ะ จริงๆพ่ออินนะคะจะต้องแบบปกติพ่ออินจะเดินเดินเยอะมาก มัน ช่วงนี้วิ่งสามกิโลหกกิโลตลอดอ่ะ เดี๋ยวจะพายูโรดอลลาร์ไปเดินเล่นตรงนี้นิดนึงวันนี้ลมโชยอ่ะอากาศไม่ร้อนเลยนะอยู่ริมน้ำอย่างนี้นี่ อากาศดีๆอ่ะจูงหมาเดินเล่น โอ้โห นี่ส่วนอาณานิคมของเราเด็กๆก็ กำลัง กิน เติมพลังก่อนเติมพลัง ดูซิกินหมดยังเป็นไงกินหมดยังครับ ยังอร่อยไหม อร่อยเหรอจริงเหรอ ฝีมือฝีมือหม่าม้าอร่อยเหรอ
หมายถึงขนมปังเขาอร่อย
ขนมปังเขาอร่อย อ่ามานี่มานี่ แอบกินอะไรก็ไม่รู้ ดอลล่าปากนี่เลอะเลยนะดอลล่าแอบกินอะไร
เนี่ย
ฮะ
ดู
ไปเดี๋ยววันนี้เราจะออกกำลังกายกันนิดนึงนะสามกิโลนะฮะ ไหวไหม
หมอน
อย่าไปเดินใกล้ๆหมามันเดี๋ยวเดี๋ยวหมาหมาใหญ่มันกัดเอา ไม่ใช่เดี๋ยวหมาเราไปกัดหมาใหญ่ <laughs> อ่ะใช่ป่ะตายตาย <laughs> ยิ่งหมาเรานี่โหดๆอยู่นะ อืม
โหดเรื่องการกินนะ
<laughs> อ่าไปไปเดินถนนไปตามทาง เดี๋ยวพาดอลล่าไปเที่ยว
ยูโร
เอาพาพันกัน <laughs> ตอนนี้อาการของหมาเราเนี่ยนะฮะมีการตื่นเต้นนิดนึง หางนี่จุดตูดเลยนะอ๋อมันจะขี้ฮะมามาจะเกสขา
เดี๋ยวสักพักมันจะ
ดอลล่าตื่นเต้นทุกทีดอลล่าจะขี้อะฮะ เห็นยองยอง ไม่ได้ขี้ใช่ไหมฮะ หืม
เนี่ย
ฮะ ไม่ได้ขี้นี่เนี่ย
ตูด
ขี้ติดตูดอยู่เหรอ รู้ได้ไง
อืม
อ่าเดินเดินไปเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวไป เดินเลยเดินเลย ไปพาวิ่งเลยวิ่งเลยดีกว่า ไปวิ่งไป
เฮ้ยปาไม่เอา
นี่นะฮะเราก็จะออกวิ่งแล้วไปเลย
ขอเปลี่ยนผ้าใส่กระเป๋า
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ ไปสะพานเขื่อนขันมัคคาค่ะนี่ อันนี้เนี่ยจะเป็นทางเดินสำหรับ แบบไว้ชมชม เป็นสะพานยื่นลงไปในทะเลสาบอีกทีหนึ่งสองข้างทางนี่เป็น น้ำนะเนี่ย เออตรงนี้จริงๆเป็นมุมถ่ายรูปนะฮะ มุมถ่ายมาตรฐานของที่นี่เลยนะ มีปลาหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นเหรอ อ๋อ อ๋อเหรอ ว่ายท่าอะไรอ่ะท่าผีเสื้อป่ะ หรือฟรีสไตล์
เฮ้ย บ้า
<laughs> อ่าดอลลาร์ยูโรวันนี้ยูโรแต่งตัวตัวสวยมากนะ เรายูโรไปผ่าตัดมาแผลที่หลังนะเยอะมาก
เลยต้อง
เป็นแผลเป็นไงก็เลยต้องใส่ชุดสวยนิดหนึ่งส่วนดอลลาร์ไปตัดขนมาเพราะว่า ขนมันยาวดูจรจัดไง
ใช่เน่า
<laughs> อ่ะ อ่ะเราไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย เออปกติเราไปทางจักรยานไงจักรยานห้ามเข้านี่นี่นี่ครับครับหนึ่งสองสาม อ้าวอ้าวดอลลาร์ได้ ยูโรได้ไหม ยูโร ยูโรจะขอรอดเอามันรอดแล้วรอดแล้ว
แล้วปีนต้นไม้ไหม
แล้วปีนต้นไม่ใช่ลิงอะหมา หมามันเดินแบบไม่เคยมาเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบมีอาการเตือนตื่นนิดนึงเลี้ยวขวาดีกว่าเลี้ยวขวาสามแพ็คเลยครับเยอะเหมือนกันเนาะอ่า
กินได้นะ
กินได้เหรอ
ได้หนมปัง
สนใจไหมฮะไม่
ส่วนมากลูกค้ามาที่นี่จะกิน
เอาจริงเหรออ๋อเหรอแย่งปลากินดีไหมเกสกาย สามแพ็คร้อย
เอาไปทำแซนด์วิช
อ่ะไปกลับไปหามาม่ากันยูโรนี่แบบวิ่งเร็วมาก ยูโรวิ่งเร็วมาก โอ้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  อ่ะนี่ตอนนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวเราผูกหมาไว้ดีกว่าแล้วพาน้องไป ให้อาหารปลากันมาม่าไปให้อาหารปลากันเอาหมาไปผูกไว้
มาม่า
เอาหมาไปผูกไว้นี่นี่ไปไปให้อาหารปลากันมานี่ หมาเราผูกไว้รถเข็นนะฮะสักพักกลับมารถเข็นกับหมาหายไปมันลากเลื่อน
หมารัก
<laughs> แต่ว่าอาจจะโดนขโมยได้นะแต่ไม่ต้องนะหมาบ้านหมาบ้านเราดุมากนะแขนขาดมาแล้วนะฮะเนี่ย ไม่พิการก็แขนขาดฮะ
อ๋ออันนี้วิดีโอใน
ใช่อ่ะ
ติ๊กต็อก
<laughs> อ่ะโอเคไปเราได้หมอนมาสามอันหมามานอนเลยไหม
หมอน
นี่ไงหมอนหมอนเนี่ย
เดี๋ยวมามากินเอา
ฮะ <laughs> อ่ะไปเราเอาอาหารปลาไปให้เบบี้เกนเอาไปให้อาหารปลากันดีกว่าอ่าตรงนี้เราถึงท่าน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้หมาหมากำลังตกตะหนืนตกใจมากว่าโดนทิ้ง
พี่กันเดินนะอ่ะ
เอาไม่ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะนั้นเลี้ยงแพงค่ะไม่ได้ค่ะโอ้โหดูสิเกิดอะไรขึ้น ไม่มีปลามากินเลยค่ะ
ไม่ปลามันอยู่ตรงอ้อปลาแล้ว
ทำไมปลาไม่กินคะ
เนี่ยปลาเห็นขี้ปลาปะ
มันใหญ่ไปเนี่ย
เฮ้ย ขนมปังไม่ปลาไม่กินขนมปังอะสวยแล้วอ่า
เนี่ยมาแล้วมาตอมละ
โอ้ยเบบี้เกน
อ่า โอ
โอ้ยใหญ่ทำไมโอ้โห
้ <laughs> ตกใจ อะไร
อันนี้มันใหญ่ไปมันไม่ยอมกิน
เอาเหรอ
ไม่ได้
ไม่เมื่อกี้
ลากขึ้นมา เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
แล้วเดี๋ยวปลามันฉกปลาปลาตกไปทำไง อ่าฉีกให้โอ้ยปลาเรื่องพวกนี้นี่เรื่องมากจริงๆเลยให้เบบีกันอันนี้มันกินนะเนี่ยโอ้ต้องฉีกอะ
เฮ้ย
ไม่ฉีกฉันไม่กินนะโหปลาที่นี่โอ้โหแบบ
เรื่องมาก
เรื่องมากมากอ่ะอ่าอ่าเบบี้เกน
เดี๋ยวพี่เกณฑ์ไม่
เบบี้เกนหยิบแล้วกินเข้าปากตัวเอง <laughs> เบบี้ให้ไหมเนี่ยเบบี้อ่ะ
ไม่รับเลย
ฮะเบบี้งงเหรอโอ้ปลาเหรอโอ้ชี้เหรอปลาปลาอ่ะอ่ะอ่ะ
มาดูนะ หนูเด็ดไปเยอะ
อ๋อโยนอย่างนี้อ่ะ
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหรอเบบี้เกนเห็นปลาปลาไหม
โอ้ยดิ้นจังเลย
รู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ
ดิ้นจังเลย
โอ้ยังบ่นนะโอ้โหโอ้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  เป็นไงอ่ะชอบไม่ชอบเนี่ยฮะรู้เรื่องไหมเนี่ยเบบี้เบบี้จะกลับแล้วเหรอ
อยู่ตรงนี้มองดูดิ
มันเป็นไงมันอ๋อมันหาเราเหรอ
นั่ง
หมาเราอะฮะ นั่งเรียบร้อยคู่กันเป๊ะเลยนะคะเนี่ยจังหวะที่เราไม่อยู่แล้วมันเห็นเราไงโอ้ชูมือฮะชูไม้ชูมือโอ้โห
เป็น
โอ้ดูสิดูสิโยนเหรอโยนเหรอ
อันนี้ขายเท่าไหร่สามแพ็คร้อย
ใช่
ฟ้าตรงนู้นเต็มมากกว่า
อันละสี่สิบ แต่ถ้าสามนาย โยนดีๆนะอย่าไปโยนแล้วตัวเองตกไปนะกาย
หายไปทันที
ป้านึกว่าหนูจะโยนไปไกลโถนอนโดนแค่เนี้ยทำท่าซะสวย
ไอ้ปลาปลามาหน่อยมาหน่อย
มาหน่อยมา <laughs> ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ปลาอัดหัวมัน
ไม่ ไม่โดน
<laughs>
ไม่โดนใช่ไหม
โอ้โห โหดมากๆปลาอัดหัวปลา
มาปลาปลาไม่โดนปลาปลาโดน
อ่า นี่ป๊าป๊าจะให้กับมือลองดูสิ
ปลาตก
อ่ะลองดูสิ เดี๋ยวดูสิกินไหม โอ้นี่กินกับมือเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปก่อนอ่ะมีมีแฟนเพจแล้วค่ะ ชื่ออะไรฮะน้องอะไรฮะ
ชื่ออะไรคะลูกบอกบอกพี่สิคะ
น้องอะไรฮะ น้องอังอังวันนี้ออกคลิปเลยนะ
พูดเพราะๆด้วยนะคะลูก
ฮะ <laughs> อ่ามาถ่ายรูปกัน
เขาเห็นเขาจำได้เขาบอกว่า
อ๋อ
พี่แม่พากลับมาหาพี่หน่อยนั่งข้าง
ถ่ายรูปยี่สิบบาทค่ะตรงนี้
ๆกายไปนั่งข้างน้อง
เออพรุ่งนี้ฉีดยาแล้วนะคะไม่กลับไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่ต้องกลัว
หนูไม่ใช่มด ไอ้ไม่ใช่หมา
อ่า <laughs>
กาย มองกล้อง
ถ่ายรูปมองกล้องคุณแม่ค่ะมองกล้องคุณแม่ค่ะ อ่า
แหมมีการบอกว่าแฟนเพจหนูหนู
อ่า อ่ายี่สิบบาทค่ะค่าถ่ายรูป
สวัสดีค่ะยังคะลูก
เอาเอาวิ่งหนี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ทั้งหมดล้อเล่นนะคะสี่สิบต่างหาก
มามามา หนูนึกว่าโดนทิ้งกันแล้วใช่ไหมลูกฮะฮะ ใครจะไปทิ้งลงตั้งแพงแล้วเบบี้เกนล่ะเมื่อกี้นี่ให้อาหารปลานี่แบบ
เบบี้เกนนั่งเล่นเลยดีกว่า
ยุ่งมากเลยวอลแวร์กับไอ้กระปุกองุ่นมากเลยแบบกินแล้วก็คายทิ้งอ่ะเบบี้เกนบอกไม่กินอะไรค่ะเอาฝาก็สนุกแล้ว
จะกินได้ไหมอ่ะ เออเล่นฝา
ของเล่นใช่ไหม ของเล่นหนูใช่ไหมฝาใช่ไหมครับใช่ไหมครับลูก ป๊าป๊าก็นอนเลยสบายเลย
สบาย ให้ดีนะต้องตีพุงนิดหนึ่ง นอนไหมเบบี้เกนนอนไหม
เมื่อกี้ลองแล้ว ลุกทันที
ไม่เอา
<laughs> ไม่ใช่ที่เฮ้ยป๊าเหมือนฝนตกเลย
ตกปะ
มีละอองหล่นลงมาหามา
เออเมื่อกี้เนี่ยทุกคนนะฮะมาจองศาลากันใหญ่เลยค่ะ <laughs> จองกันทำไมคะศาลาค่ะ นึกว่ามีงานศพอะไรเปล่านะฮะ
เฮ้ยหมวกน้อง
<laughs> ฝนตกค่ะหมวกตก อ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็อาจจะรอฝนหยุดนิดนึงแล้วกลับบ้านแล้วค่ะนะอ่ะวันนี้คิดว่าน่าจะได้ความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยอ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย อ่ะดอลลาร์ฮาเฮยูโรฮาเฮ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุงกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย